โอเคครับ เมื่อกี้วิ่งแอบๆดูว่ามี หัวใจเต้นปุ๊บเลี้ยวเลยพี่คิว โอเคครับ ส่งข้อมูลไปก่อนตอนนี้ รีบเข้าเครื่อง พังเครื่อง พังเครื่อง นั่นไง ส่งข้อมูลครับ ส่งข้อมูล มีคนซ่อมอยู่นะครับ ส่งข้อมูลช้าจัง ฮันอยู่ตรงโน้นครับผม มีคนซ่อม <laughs> หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม เครื่องโน้นใกล้เสร็จแล้ว ส่งข้อมูลครับ ส่งข้อมูล ซ่อมต่อไป ซ่อมต่อไป น้องบอกตั้งใจถอดรหัสครับ นี่ก็ตั้งใจจนไม่รู้จะตั้งใจยังไงแล้วครับผม มีใครช่วยไหมเอ่ย น้องสาวน้อยไปช่วยหน่อยเร็ว มีคนไปช่วยครับ ช่วยได้นิดนึง อุ้ย อุตส่าห์บังให้ ครับน้องมาขวาง ว่าง ทิ้งวางไปก่อนครับเชื่อมไปก่อนเชื่อมไปก่อน ปึ๊บปึ๊บ ตั้งใจถอดรหัสครับผม สี่เครื่องครับสี่เครื่อง น้องน่าจะบินนะครับผม ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ติดไม้ไปครับติดไม้ไว้วิ่งติดไม้ไว้ ไปที่อื่นครับไปที่อื่น ตื้อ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 ยึกยักครับแก๊งยึกยัก น้องซื้อความเร็วแล้วครับผม ยาวสิครับแบบนี้เราอะ หลบก่อน คือเราอะไม่ไม่ไหวแล้วล่ะ ไปสองเครื่องโน้นดีกว่าครับผม <laughs> ตื้อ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 เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตื้อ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 เอาเครื่องนี้ครับเครื่องนี้เครื่องนี้ นั่นไงเปลี่ยนมาหาเราอีกแล้ว ใจเย็นๆครับผม ไปที่อื่นไปที่อื่นไปที่อื่น ตื้อตะดึ๊ดตื้อตื้อ <laughs> กลับไปเครื่องเดิมพี่คิวอ่ะ เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ พี่คิวเลือกที่จะเปลี่ยนเครื่อง พอเห็นเขามาเฝ้าตรงนี้ไงครับผม แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนที่เฝ้าเราก็เลย กลับมาซ่อมต่อแล้วล่ะ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นไง รักอะไรกันขนาดนั้น วงน้ำกว้างมากเลยอะ กว้างจริงๆ เขากล่าวไม่ให้เราซ่อมเลยครับผม เอาอยู่นอก อย่างนี้ก็เสร็จสิครับผม อุ้ยโดน ตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ วิ่งเล่นครับวิ่งเล่นกัน โดนอีกทีนึงครับผมโอ้น้ำน้ำเยอะจัง ตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ อุ้ยโดน <laughs> เรียบร้อย ตื้อตะดื้อตื้อตื้อด้านโน้นรอกันหน้าประตูสามสี่คนแล้วครับผม ส่วนเราคงไม่รอดครับเพราะว่าไม่มีใครอยู่ฝั่งนี้เลย <laughs> ปึ๊บปึ๊บ ถ้าจะช่วยก็ช่วยครับผม ถ้าไม่ช่วยก็ออกเถอะ อ๋อมีน้องอยู่ตรงโน้นนะครับผม ช่วยได้ไหม คนเดียวเนี่ย ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันครับ มีน้องนักบวชหญิงมานะครับ แต่ไม่มั่นใจว่าจะทันช่วยเราหรือเปล่า ทันด้วยครับผม ขอบคุณครับ แล้วก็ปืนนิดนึง ตื้อดือตื้อตื้อตื้อ ไปที่รถไฟแล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะ หันสองตัวเลยเนี่ย เอาวิ่งกลับก็ได้อะ ไม่ไปนะพี่จะขึ้นจะขึ้นรถจะขึ้นรถ ไปด้วยกันครับทางเดียวกันไปด้วยกัน ไปต่อครับผมโอ้ยยาวไป ตอบ จะรอดไหมเนี่ยพี่คิว ตื้อดือตื้อตื้อตื้อ โอ้ย ขอบคุณครับ